รถยนต์มือสองสภาพป้ายแดงแบบนี้นะครับผมนะบอกเลยคันนี้เลขไมล์เป็นแค่ 8,000 โลเท่านั้นนะพี่นะกับ Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium Safety นะพี่นะปี 2022 พี่คันนี้เลขไมล์น้อยโคตรๆเลยผมบอกเลยนะมาพร้อมกับสีขาวมุกแบบนี้พี่แต่ผมพาชมรายละเอียดตัวรถ นี่นะไฟหน้านะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมนะและนี่ไฟ daytime มีให้แบบนี้นะครับผมนะดูจากในกล้องอาจจะเป็นกระพริบนะผมเปิดไว้นะแล้วก็ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวมาให้ในโคมนะครับผมนะแล้วดูไฟ หน้าสวยมากๆแบบนี้เลยพี่นะแล้วส่วนไฟตัดหมอกนะครับผมนะได้เป็น ไฟตัดหมอกจากโรงงานแบบนี้พี่ นะคันนี้ผมชอบตรงกระจังหน้านะพี่นะ กระจังหน้านี่เป็นแบบว่า เขาเรียกว่าเหมือนเอาเพชรมาวางรวมกันนะพี่ นะแล้วนี่ กล้อง 360 องศามีให้แบบนี้ นะแล้วยังมาพร้อมกับ นี่นะครับตาโตโยต้ามีฝาครอบแก้วแบบนี้นะครับผมนะแสดงว่าคันนี้มี Adaptive Cruise Control ล็อกเลนมีให้พี่คันนี้ นะครับ เขาเรียกว่าอะไร ประโยชน์ของเขานะครับปลอดภัย และประหยัดน้ำมันนะพี่นะคันนี้นะถ้าเราเผลอหลับในนะรถหลุดออกนอกเลนนะครับผมนะคันนี้จะดึงเข้าเลนอัตโนมัติเลยนะพี่นะ นี่นะโฉมสวยๆไฟหน้าสวยแบบนี้นะพี่แล้วดูสีฉ่ำมากนะ สีขาวมุกฉ่ำแบบนี้เลยพี่ เรามาดูด้านข้างกันอันนี้ ได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะครับผมนะสีเทาดำปัดหน้าเงาลายสวยๆแบบนี้นะพี่นะดู รถใหม่ไม่ใหม่พี่แต้มสีโรงงานตรงเบรกนะยังอยู่เลยนะแต้มสีโรงงานตรงเบรกอยู่นะครับผมนะแล้วดูด้านพี่ดูด้านไหน ใสๆเลยพี่นะใสๆเหมือนรถป้ายแดงเลยนะเหมือนรถป้ายแดงเลยนะพี่นะแล้วดูคิ้ว มีให้แบบนี้ มาชมในส่วนของกระจกมองข้างนะครับผมนะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้แล้วก็ยังได้กล้อง 360 องศามาให้อีกนะ แล้วก็ยังได้กันสาดแท้โตโยต้ามาให้แบบนี้นะ นี่นะสวยๆเลย นะแล้วก็ส่วนด้านบนจะได้เป็นตัวจับแหลกหลังคามาให้แบบนี้นะทั้งซ้ายและขวา แล้วก็นี่ นะหลังคาทะลุมีให้แบบนี้ทั้งยกทั้งสไลด์ออกได้เลย นะเดี๋ยวผมแล้วคนนี้ได้เป็นกุญแจแบบ smart key ด้วยนะทั้งซ้ายและขวาเลยนะสามารถกดปุ๊บปลดล็อกได้เลย นะ นี่ผมดูสังเกตเห็นนะครับผมนะมีระบบ BSM มาให้ด้วยนะมีระบบ BSM มาให้ด้วยพี่คันนี้นะไม่ว่ารถทางซ้ายและขวามาเข้าใกล้เรานะระบบจะแจ้งเตือนที่กระจกมองข้างเลยนะ นี่พี่ดูการออกแบบกุญแจก็หรูแล้วนะนี่อันนี้มี ครอบกุญแจมาให้ด้วยนะและส่วนเบาะนะเป็นได้เป็นเบาะสีวายแดงนะครับผมนะเบาะสีวายแดงแบบนี้นะครับผมนะนี่ทั้งหน้าและหลังแบบนี้ โหแอร์เย็นมากคันนี้นะผมเปิดเพลงไว้อยู่นะพี่นะแล้วนี่ในส่วนของที่บอกว่ากล้อง 360 องศาพี่ นะนี่พยางตีตาโตโยต้าโคโรล่าครอสมาให้แบบนี้เลยนะครับผมนะแล้วผมจะให้ดูในส่วนของโครงสร้างกันบ้างผมแกะให้ดูเลย นะโครงสร้าง นี่พี่ดูโครงสร้าง แจ่มๆแบบนี้เลยพี่ โครงสร้างแจ่มๆแบบนี้เลยนะ นี่ผมเก็บก่อน นะแล้วดูนี่ดูน็อตด้านข้างนะครับ น็อตทุกตัวไม่มีขยับนะพี่น็อตทุกตัวไม่มีขยับแล้วดูเพจ ปี22แท้ ปี22แท้อันนี้นะแล้วดูที่การออกแบบประตูนะครับผมนะ สวยงามมากๆนะผมต้องบอกงี้ว่าสวยงามมากๆพี่ แล้วเดี๋ยวมาดูที่ด้านหลังกันบ้าง นี่เป็นไง นะเบาะไม่มีรอยฉีกขาดรอยแตกร้าวเลยนะครับผมนะสามารถพับมาได้แบบนี้เลยพี่ นี่ตอนนี้เบาะติดเบาะด้านหน้านะครับผมนะรอผมปรับเบาะด้านล่างด้านหน้าเอนนอนไว้ นะแล้วก็ มีที่พัก แขนหรือวางแก้วน้ำให้ด้วยนะแบบนี้เลยพี่ นะหัวหมอนครบ3ใบนะครับผมนะไฟส่องสว่างเปิดอันนี้ตั้งไว้เปิดประตู มีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะอันนี้ เดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างด้านหลังกันบ้าง สวยนะคันนี้ สวยมากนี่ดู พี่ดูรอยเม็ดอาร์กันมาดูครบแบบนี้เลยพี่ นะหรือว่าเก็บเข้าง่ายๆแบบนี้ นี่เข้ารูปได้เลยนะครับผมนะเดิมจริงคันนี้เดิมสวยๆนะครับผมนะน้องลงล็อกเด็กมีครบเลยนะครับผมนะแล้วสีบอกเลยนี่พี่ดู นะดูการล่องรอย การขึ้นลงนะครับผมไม่เห็นร่องรอยเลยนะพี่นะ ไม่เห็นร่องรอยการขึ้นลงเลยนะแล้วพี่ดูตัวตั้งศูนย์ตรงนี้ ไม่มีขยับนะครับผมนะจากโรงงานมาให้แบบนี้เลย นะครับผมนะในส่วนของด้าน โครงสร้างมันมั่ง โครงสร้างไม่เห็นไหมว่าไม่มีรอยจุบหรือรอยบุบเลยนะ ไม่มีรอยจุบหรือรอยบุบเลยนะพี่นะสวยงามสุดๆเลยคันนี้ เรามาชมกันที่ตรงนี้ต่อด้านหลัง นี่เสาอากาศแบบครีบฉลามมีให้แบบนี้นะพี่ นี่ดูตัว Corolla Cross เนี่ยจัดเต็มนะครับผมนะแล้วคันนี้ยังมี kick sensor ให้ด้วยนะพี่นะ นี่ปึ๊บเปิดแค่นี้พี่ ปึ๊บก็ติดนะครับผมนะแต่อันนี้ผมไม่ได้เอา กุญแจมาอยู่ใกล้นะพี่นะเลยคลิกไม่ได้นะต้องมีกุญแจอยู่ที่ตัวนะครับผมนะเพียงแค่นี่ปึ๊บแค่นี้ก็ติดแล้วพี่ แล้วนี้ได้เป็นประตูด้านหลังเป็นไฟฟ้าแบบนี้ แล้วคันนี้ พี่ดูความใหม่ของเจ้ารถคันนี้นะพวกคราบไคลเวลาเราจอดสังเกตไหมรถที่ใช้งานหนักๆนะ ตรงนี้จะเป็นคราบไคลนะพี่นะแต่นี่ขาวจั๊วเลยแล้วดูน็อตทุกตัวไม่มีขยับนะพี่ น็อตทุกตัวไม่มีขยับนะสวยๆแจ่มๆแบบนี้เลยพี่ นี่ดูเม็ดอาร์คดูครบแบบนี้ ผมไล่เรียงดูน็อตไม่มีขยับนะพี่เร็วดูน็อต แจ่มมาก เดิมจริงนะคันนี้นะเดิมมากๆนะ นี่ดูน็อตไม่มีขยับเลยพี่ เป็นไงสวย สวยมากคันนี้นะ แล้วก็มีระบบกันหนีบด้วยนะใครกลัวว่า ระบบไฟฟ้านะครับผมนะจะ ปิดมาแล้วจะหนีบตัวเราอันนี้ถ้าโดนตัวเราปุ๊บประตูด้านหลังจะเด้งขึ้นเลยเด้งขึ้นแล้วหยุดเลย นะจะไม่บีบต่อพี่ นะแล้วได้ตัวครบรอบ60 ปีโตต้ามาให้แบบนี้ด้วยพี่ เดี๋ยวมาชมในส่วนของโครงสร้างด้านขวากันบ้าง เป็นไง เหลี่ยมคมสันอยู่ครบแบบนี้นะพี่นะยางเป็นยางมิชลินด้วยนะ อันนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ด้านหลังขวากันบ้าง นี่เห็นไหมว่าประตูมีที่วางแก้วน้ำให้ครบแบบนี้เลยพี่นะและผ้ายางด้านหลังนะ เป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับผมนะคุมเต็ม นี่ที่ล็อกเด็กคาซิสมีให้แบบนี้ นะ เนี่ยดูโครงสร้าง นี่ที่ดู นี่เม็ดอาร์คอยู่ครบแบบนี้เลยนะ สวยจริงคันนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์จริงที่ตัวรถเลยมาที่ดูที่ตัวรถกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวรถกันเลย นี่เบาะปรับพับไฟฟ้าอีกต่างหากนะครับผมนะคันนี้ นี่เห็นไหมว่านี่ล็อกเลนมีให้แบบนี้ นะแล้วก็เว้นระยะห่างจากคันข้างหน้ามีให้นะพวงมาลัยมันติดซ้ายขวาแบบนี้นะครับผมนะ แล้วพี่ดูเลขไมล์ เลขไมล์ 8,241 กิโล นะครับผมนะหน้าจอ ทัชสกรีนก็มองหลัง360องศานะครับผมนะแล้วก็ กระจกมองหลังนะครับผมนะตัดแสงออโต้อีกต่างหากนะ และได้แอร์ออโต้แบบดิจิตอลมาให้แบบนี้นะมีระบบ EV Mode ระบบการลื่นไถลระบบ Drive Mode มีให้นะครับผมนะ โอ้นี่ สวยจริงเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของ ตัว ห้องเครื่องกันบ้างนะครับผมนะรถสตาร์ทอยู่นะพี่นะ คันนี้รถสตาร์ทอยู่นะ นี่ผมเอาให้ดู นี่ พี่ดูน็อตทุกตัวไม่มีขยับเลยนะพี่นะน็อตเดิมโรงงาน น็อตเดิมโรงงานเม็ดองเม็ดอาร์อยู่ครบแบบนี้นะดูพี่ใหม่มากๆนะแล้วดูพี่ดูห้องเครื่อง เป็นไง ไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมเลยนะพี่นะไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมนะ จำพวกที่แต้มสีจากโรงงานเห็นไหมแบบนี้อยู่ครบแบบนี้เลยพี่ นะแล้วดูเนี่ย ดูฝาโปรงอ่ะแท้เดิมๆนะ พี่ดูน้ำยาหล่อเย็นนะใหม่มากๆใหม่จริงเหมือนป้ายแดงเลยนะ อันนี้น้ำยาปัดน้ำฝนนี่น้ำยาหล่อเย็น นี่ไงใหม่จัดนะพี่นะ ไม่มีพวกรอยที่ดินไม่มีพวกรอยอะไรนะพี่แล้วพี่ดูนี่ดูน็อตด้านนี้ โอ้โหสวยมากๆนะ สวยจริงนะคันนี้เดิมจริงนะครับผมนะหลุดมาเฉยเลยนะหลุดมาอยู่ที่บริษัท ธออโต้เฉยเลยคันนี้นะสำหรับ Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium Safety ปี 2022 เลขไมล์ 8,000 โลพี่ ใครสนใจนะพี่ผมให้ราคาดีๆไปเลยพี่ นะ 899,000 บาทพี่ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทพี่ผ่อนแค่ 16,000 บาทตลอดอายุสัญญานะครับผมนะถ้าพี่สนใจนะโทรเบอร์นะพี่ 086 347 5341 เซลมินพร้อมดูแลลูกค้าทุกท่านนะครับ